เห็นกอไผ่ที่ขึ้นอยู่ริมห้วยแบบนี้แล้วนึกถึง เรื่อง เมื่อ30กว่าปีก่อน สมัยนั้นแถวบ้านจอยๆก็ยังเป็นประ เภทป่าชุมชนป่ากันชนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีหน่วยป่าไม้คอยดูแลอยู่เป็นจุดเป็นจุด แล้วพวกป่าไม้เขาจะคอย ทำหน้าที่เป็นมวลชนสัมพันธ์คือคอยพบปะพูดคุย เพื่อความ เพิ่มความ ใกล้ชิดผูกพัน หนิดหนมกลมเกลียว เข้าอกเข้าใจ จริงใจไม่จริงโจ้ กับชาวบ้าน เพราะว่า ป่าสมัยนั้นมันยังไม่ทันแตกดี มันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างระหว่างชาวบ้านผู้กำลังบุกเบิกที่ทำกินกับ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ เพราะฉะนั้นก็ต้องพยายาม สร้างความเป็นมิตรกันไว้ให้มากที่สุด ก็จะมีระดับ ตั้งแต่ รุ่นเล็กๆไปจนถึงตัวใหญ่ๆมาคอย บรรยายหัวข้อต่างๆ ตามวัดบ้างตามโรงเรียนบ้าง ให้ชาวบ้านได้รับฟัง จอยจ้อยก็จะตีตั๋วแถวหน้านั่งหน้านั่งกับพื้นหญ้านี่แหละ ไม่ได้หรอกเรื่องอะไรจ้อยๆเลย ผู้จะเป็นประชานิยมอ่ะ <laughs> อันนี้มีตา หัวหน้าคนหนึ่งถึงคิวเขาก็มา พบปะพูดคุยเขาก็ เล่าให้ฟังถึงอดีตเขาอะ สมัยเรียนจบใหม่ๆไฟแรงเฟอร์อะไรเงี้ย ตรงฉิน จับดะ มีอุดมการณ์แล้วก็มีแรงบันดาลใจมาจากหนังเรื่องร้อยป่า สู้สุดๆแบบพระเอกของเรื่องเสือกลิ่นสัก จับแบบไม่ กลัวหน้าอินหน้าพรหมใครที่บุกรุกป่า ธรรมดามันก็เหมือนในหนังนะคุณผู้ชม ก็เจอตอ <laughs> ตอคือผู้มีอิทธิพลไม่ใช่ตอที่เขาตัดทิ้งไว้ แน่นอนเขาก็ต้องส่งลูกน้องมาเตือน ลูกน้องก็มักง่าย มาดักรอแกอยู่ที่ทางเข้าหน้าหน่วย แต่ไม่ถึงกับเข้าไปรอแกในหน่วย หรือว่าตามแกไป ลาดตระเวน นอกหน่วย จะเป็นด้วยงบน้อยหรือเปล่าไม่รู้ไม่มีแมงกะไซขี่ไม่มีคนขับ รออยู่หน้าหน่วยดีที่สุด แก ออกไปลาดตระเวนกับลูกน้อง2 คนรวมกับแกด้วยก็เป็น3ถึงเวลากลับจะเลี้ยวเข้าหน่วย มันก็จะมีกอไผ่ลักษณะแบบนี้เนี่ยอยู่ แล้วก็แต่ว่าห้วยนี่ลึกลึกประมาณ10 เมตร ไอ้ ผู้ที่มา เขาเรียกอะไรสั่งสอนตักเตือนหรือว่าอบรมแก เอ้ยไฟแรงเฟ้อตรงไปไม่ดีอะไรอย่างนี้ รอแกอยู่แถวแถวหน้าหน่วยแต่ไม่ใช่กอไผ่แบบนี้ พอแกกำลังจะขับรถ จะเลี้ยวเข้าหน่วย ก็เตือนแกด้วยลูกซองแฝด นัดแรกนี่โดนที่มือหมด จับพวงมาลัยคือยิงฝั่งที่แกอยู่เพราะแกเป็นหัวหน้า ไม่มีเจตนาจะยิงลูกน้อง นัดที่สองนี่ เข้าชายโครงเข้าปอดแกทะลุ จากประตูรถ ฝังอยู่ในปอดแก8 เม็ด มันมีเม็ดหนึ่งทีนี้มันเลยไปเม็ดที่9ลูกซองมันมี9 เม็ด เลยไปหาไอ้คนนั่งริม ติดประตู ไม่รู้ผ่านไอ้คนนั่งกลางไปได้ยังไง คนนั่งกลางนี่ไม่สนใจ ไม่มีระดับหรือไม่มีเกรดอะไรนักหนาไม่รู้ ลูกปืนนึงไม่ ให้ความสำคัญอะไรเลย ไปตุงอยู่ที่ขมับ มันขมองออกมาปริ่มปริ่ม ทางฮือฮาฮือฮา ไม่พูดแล้วไม่รู้สึกตัวคลางอย่างเดียว ส่วนตัวแกเป็นหัวหน้าหน่วยนะแกก็ชาทั้งตัวขยับไม่ได้แล้ว รถเสียหลัก เลี้ยวมา ค้างอยู่บนกอไผ่แบบนี้แหละเป็นรถกระบะ ข้างล่างลึกประมาณ10 เมตรนะคุณผู้ชม ทีนี้จ้อยๆออกไปหาถ่ายคลิป กอไผ่ที่ขึ้นอยู่ริมห้วยแบบ ลึก10 เมตรไม่ได้ เลยจำลองกอไผ่ให้ คุณผู้ชมก็ต้องนึกเอาว่าเนี่ยลึกไป10 เมตรนะนี่ แล้วก็นี่รถกระบะก็จะค้างอยู่ได้ ตรงส่วนหัวไม่มาทั้งลำไม่มาทั้งคันหรอกทั้งคันนี่กอไผ่คงเอาไม่อยู่ มันก็มีไหวเอ็นบ้างตามแรงลม ที่พัดโบก สปิริตแกก็สูงอีกนะอีตาหัวหน้า คือแบบ ไฟแรงเฟ้อจริงๆอ่ะตั้งแต่เรียนจบมา จนเป็นหัวหน้าคน บอกลูกน้องไอ้คนที่นั่งอยู่กลางเบาะไม่เป็นอะไร รีบหนีไปเดี๋ยวมันจะตามมาซ้ำนะกูคงไม่รอดหรอก ไอ้กูกับเพื่อนมึงไว้นี่แหละ แต่ไอ้คนลูกน้องคนนั่งกลางนี่ ไม่หัวหน้าผมจะสู้เขาว่ามีปืนไหมว่าไปลาดตระเวนกันเอาปืนไปกระบอกเดียว เป็นปืนพกสั้น แล้วก็อยู่ใต้เบาะไอ้ตรงไอ้คนที่นั่งคลางฮือฮาอยู่นั่นแหละ พอ เอาปืนได้ก็เปิดประตูโดด ข้ามเพื่อนที่นั่ง คลางฮือฮาฮือฮาอยู่นั่น ไปแล้วก็วิ่งไปเลยสู้สุดฤทธิ์ไม่กลัว ไฟแรงเฟ้อเหมือนหัวหน้า เลือดเสือกลิ่นสักมันแรงเลือดร้อยป่าจำชื่อพระเอกไม่ได้ก็ ขออภัย <laughs> มันถือปืน วิ่งไปได้สักพักไปตรงจุดไอ้ที่เขาดักยิง พอไปถึงแล้วมันก็วิ่งกลับมาใหม่ แล้วมันก็มาถามผมว่าหัวหน้ายิงยังไงนะ หัวหน้าบอกโอ้ย เล่าให้ บรรดาชาวบ้านและจอยๆนั่งฟังได้หาบอก มันไม่เคยหัดยิงไอ้ปืนสั้นนะ ตอนอบรมเขาคงจะ สอนแต่ยิงปืนยาวแล้วก็ปืนลูกโม่อันนี้เป็นแมกกาซีนแกก็สอนบอกเอ้ยขึ้นลำขึ้นลำกระชากกระชากอ่ะ เหมือนในหนังอ่ะมันสอนง่ายนี่ กระชากปั๊บมันก็วิ่งไปนะ พอไปถึงที่เขาดักยิงมันก็ ใส่ทีเดียวหมดแม็กเลยตุ้ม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  ไอ ตัวหัวหน้าที่ถูกยิงที่ขยับตัวไม่ได้นั่นก็บอกว่าผมรู้แล้วว่ามันจะต้องกลับมาหาผมอีก ผมเลยรีบตะโกนบอกมันว่า เอ้ยลูกปืนก็มีอยู่แค่แม็กเดียวนะมึงไม่ต้องกลับมา <laughs> สักพักเดียวลูกน้องที่อยู่ในหน่วยเพราะว่า รถกำลังจะเลี้ยวเข้าหน่วยนี่เนาะหน่วยป่าไม้ ถือปืนออกมาคนละกระบอกกระบอกพอได้ยินเสียงปืนโอ้โห มาเห็นสภาพแกที่ รถค้างอยู่บนกอไผ่ ไหวยบยับยุบยับตามแรงลมนี่ก็ หัวหน้ามันไปไหนวะ ก็บุยปากไปทางนั้นโอ้ย ลูกน้องก็กรูกัน ทีนี้แหละคุณผู้ชม เสียงปืนนี่ดังสนั่นหวั่นไหว เหมือนกับหนังไทยที่ระเบิดภูเขาเผากระท่อม เพราะขนกันมาหมด ไม่ว่าอาวุธปืนหรือว่าลูกปืน ถล่มกันแหลกลาน แกนอนนึกถึงสภาพ ศพไอ้คน ที่มาดักยิงไอ้ที่เป็นมือสังหารผู้มักง่าย เอาสะดวกไว้ก่อนนั้น คงจะเละไม่มีชิ้นดีนึกสภาพไปบอกเป็นเศษเนื้อชิ้นเนื้อ มีควันปืนตุยตุยอะไร ไม่น่าไปยิงมันขนาดนั้นเลย เอาแค่พอตายก็พอ สักพักเดียวลูกปืนหมดพากันกลับมา มาดูแก แกก็ถามว่าเป็นไงบ้างเขาว่า โอ้หัวหน้ามันหนีไปตั้งนานแล้วเขาว่าเอ้าแล้วพวกเองยิงอะไรกันเนาะยิงขู่มันที่ยิงไล่มันกลัวมันมาเขา ว่าย้อนกลับมาอีกไว้ใจไม่ได้หัวหน้า โอ้ยลูกน้องแต่ละคนจะบอก หาได้หาดี มันหนีไปไม่รู้ ตั้งแต่ตอนไหนตั้งแต่ตอนยิงทีแรกแล้วมั้ง ยิงเอาสนุกจริงๆ อันนี้เป็นเรื่องราวเรื่องเล่า จากหัวหน้าป่าไม้คนหนึ่ง สมัย30 กว่าปีก่อน ที่แก มีอุดมการณ์มาจากหนังเรื่องร้อยป่าเสือกินสัก ปฏิบัติหน้าที่แบบ ฝุดๆ แล้วก็ไปเจอ การตักเตือนจาก บรรดาผู้มีอิทธิพลทั้งหลาย ว่าเฮ้ยพระเอกมีแต่ในหนังอะไรอย่างนี้ เบาได้เบา แกก็บอกมันก็ยิ่งเพิ่มความเป็นผู้มีอุดมการณ์ให้แกขึ้นมาอีก อย่างน้อย แกกับลูกน้องได้ตายไปคนใหม่ก็ มาแทนที่แก ลูกน้องคนที่นั่งริมสุด ตายไปสู่โลกอื่น ทิ้งไว้ด้วยคุณงามความดี แกรอด ลูกน้องคนกลาง ได้เป็นฮีโร่แบบฮาฮา หัวหน้าป่าไม้เล่าให้ฟังว่าลูกน้องคนที่นั่งกลางนั้น ห้อยเหรียญหลวงปู่แหวนสุจินโนวัดดอยแม่ปังแต่แกก็ไม่ได้บอกว่ารุ่นไหน ทุกวันนี้ไม่รู้ว่าหัวหน้าป่าไม้ท่านนั้นจะยังมีชีวิตอยู่และได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งไปถึงไหนแล้ว จะยังไฟแรงเฟ้ออยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ก็ขอขอบคุณสำหรับเรื่องราวของท่านที่ได้ ช่วยกรุณาเล่าให้ฟังให้จอยจ้อยพุงกลมๆได้นำเอามาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับชม ให้เสียงบรรยายโดยจอยจ้อยพุงกลมๆหากท่านชอบใจคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องจอยจ้อยพุงกลมๆด้วย เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีเงินใช้เฮงๆรวยๆสุขภาพดีทั่วหน้าทุกๆท่าน รับรอง ไม่มีว่า จะทอดทิ้งกันหากท่านผู้ชมไม่ทอดทิ้งจอยจ้อย